แนะนำร้านอาหารของใน หนานหนิงนะครับ ก็ อาหารเช้าง่ายๆเขาจะเป็นแบบนี่ครับ มันจะมีเป็น นี่เป็นซาลาเปา แล้วก็เป็นแบบติ่มซำซาลาเปานึ่งครับ เป็นอันเล็กๆอย่างนี้ครับ ก็กินได้ แล้วก็จะมีเป็นน้ำซุป ข้าวต้ม เราก็สั่งข้าวต้มมากิน แล้วก็ทาง ใครจะกินข้าวต้มก็สั่งได้นะ เป็นแบบหนึ่ง เป็นข้าวต้ม เป็นเนื้อเต้าหู้ นี่เป็นติ่มซำ นี่เป็นซาลาเปา นี่เป็นข้าวต้มครับ แล้วก็ ทางขวามือนี่ก็จะเป็นแบบข้าวแกงตักเลือกเอาเลยครับ จะเป็นแบบ เอ่อ จะกินอะไรก็เอ่อเลือกเลือกเลือกบอกเขาแล้วเขาจะให้ป้ายมานะครับ ว่า กี่หยวน แล้วก็ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินนะครับ